สวัสดีค่ะ พบกับตรี สามเค นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนี่เลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด เครื่อง สามพัน คันนี้นะคะจะเน้นพื้นที่ในการใช้งานค่ะ เราลงเป็นเบาะ สี่ แถว สิบสอง ที่นั่ง พื้นที่ใช้งานจุกๆกันเลยค่ะ ออปชั่นเช่นเคยนะคะ ด้านนอกก็ใส่เป็นแม็กขอบ สิบแปด ยางใหม่ค่ะ แผงประตูมีไฟผ้าม่านนะคะ ด้านหน้าก็จะมีกล่องกลางเท้าแขนค่ะ เครื่องเล่นจอ Android ระบบสัมผัสจอ สิบ นิ้ว กล้องหน้าแบบบันทึกพร้อมกล้องหลังค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ เบาะนะคะ สี่แถวค่ะ คันนี้เป็นโทนสีครีมเหลืองนะคะ ตัดไวน์แดงค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่เลยนะคะ เป็นอ่างเดียวค่ะ ระบบไฟเจ็ดสีนะคะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบอ่าง ความเย็นโฟทั่วทั้งคันค่ะ คันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ ระหว่างการเดินทางนะคะ ก็จะมีทีวีนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว คอนโซลแบบมีไฟค่ะ ปูพื้นใหม่นะคะ คันนี้เป็นสีเทาค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะลงเป็นตู้ซับดอกสิบ สเกิร์ตรอบคัน เป็นสเกิร์ตแบบสองท่อนะคะ ออกแนวสปอร์ตเท่ๆค่ะ ระบบไฟจากด้านหลัง นี่นะคะ กล้องหลังเป็นกล้องถอยในตัวค่ะ ทะเบียนก็สวยนะคะ พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ จะใช้รับจ้างนะคะ หรือว่าใช้รับส่งนักเรียน รับส่งคนงานเหมาะมากๆเลยค่ะ จะใช้ในครอบครัวก็ยังได้เลยนะคะ ที่มีสมาชิกเยอะๆ เหมาะมากๆเลยค่ะ นั่งกันได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ สิบสอง ที่นั่งกันเลยค่ะ บอดี้เดิมๆบางๆนะคะ แม็กสเกิร์ตครบเลยค่ะ แผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟทั้งสองด้านผ้าม่าน ไฟสว่างนะคะ เราจะมีปุ่มนะคะ ปุ่มไฟให้ควบคุมค่ะ จะเปิดทั้งหมดเลยหรือว่าเลือกเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็มีรีโมทให้ปรับระดับสีของไฟของไฟให้ด้วยค่ะ ดูการใช้งานนะคะ คันนี้ไม่ประมาณแสนสองเท่านั้นเองค่ะ พวงมาลัยใหม่มากนะคะ ถือว่าสภาพโดยรวมพร้อมใช้มากๆเลยค่ะ ไมล์ก็ยังไม่เยอะนะคะ แสนต้นๆ สนใจนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ สดก็ได้ค่ะ เรามีไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยนะคะ จะโทรมาปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานในการซื้อยินดีมากๆค่ะ เป็นรถที่พร้อมใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หาเบาะสี่แถวนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ